โอ้ยอากาศดีจริงเว้ย ใจก็กระส่าย เฮ้ย ชุดชั้นในฉันหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อี กลางวันแสกๆอ่ะไม่ยังขโมยอีกเหรอวะ ได้นะ
นี่ค่าเช่าเดือนนี้รีบจ่ายด้วยนะ
นนนี่แกไปไหนมา ฉันตามหาแกซะทั่วหอเลยอ่ะ
มีอะไรปะเนี่ยแก
มีสิแกชุดชั้นในฉันหายอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
จริงดิ แล้วนี่ใครอ่ะเพื่อนแกเหรอ
พี่คนนี้เขาเป็นเจ้าของหอแต่แกไม่รู้จักก็ไม่แปลกหรอกเขาไม่ค่อยเข้ามาที่เนี่ย
พี่เจ้าของหอใช่ไหมคะงั้นหนูขอร้องเรียนเลยนะคะว่าที่เนี่ยมีขโมยมันนะขโมยชุดชั้นในของหนูไปอย่างอื่นนะมันไม่เอาไปเลยนะคะพี่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้จับมันเลยนะคะ
ที่หอผมมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย นี่ที่เพื่อนหนูพูดนะมันเป็นความจริงเหรอ
จริงค่ะฉันเป็นพยานได้
อืมขอบใจมากนะที่เอาเรื่องแบบนี้มาแจ้งเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่เลย พี่ไปก่อนนะ
อ๋อขอบคุณมากนะคะ
ไม่รอแล้วเว้ย เดี๋ยวจับไอ้หัวขโมยเองนี่แหละ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้เจ้าของหอคือโรคจิตอะ เชี่ย
เฮ้ยจะพากูไปไหนกูไม่ไปกูไม่ได้ทำอะไรผิดนะเว้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะแก
ไม่มีนมนี่ยังจะเสลอใส่อีกนะ
น้องฉลาดมากเลยนะครับที่ทำสัญลักษณ์ไว้
สัญลักษณ์อะไรเหรอคะ
อืม ก็นี่ไง ฉันเอาสีมาทาเสื้อในใครใส่อ่ะก็จะเป็นรอยแบบนี้ไง
แกเก่งมากเลยอะ
เอามันไปคุมสันดานเลยค่ะคุณเจ้าหน้าที่
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป
เก่งมากเลยแก
สุดยอดอยู่แล้ว